ลูกรับลูกส่งกันเว้ย
เหมือนฟังเพลงฉ่อยเอิงเงยชาเอิงเอ้ย
ก็ฟัง สวัสดีครับอยู่กับผม ChappieChannel แล้วก็
เพียวรี่พายครับ
<laughs> คือตอนนี้นะครับผมเราก็มาพักอยู่ริมทะเลและห้องที่เราได้นอนนั้นก็เป็นห้องที่แบบโคตรจะบันเทิง
ห้องสวีทห้องสวีท
และตอนนี้ก็คือมีคนเข้าไปนอนแล้วนะครับ2คนก็คือเมื่อกี้ผมได้เข้าไปนอนนะพยายามจะนอนแต่ มันนอนไม่หลับจริงๆเว้ยเพราะว่า
ทำไมครับพี่
ในห้องมีคณะโอเปร่าประสานเสียงอยู่ครับผม
<laughs>
<laughs> ก็คือมันได้ยินเสียงคณะโอเปร่านะครับประสานเสียงแล้วเป็นแบบลูกรับลูกส่งกันมากๆวันนี้เลยจะพาไปดูว่าใครนอนกรนดังที่สุดนะครับ
อ๋อ อุ๊ยตอนอาบน้ำอยู่นะ เอาอาบน้ำเสร็จแล้วพี่เป่าผมใช่ไหมพี่ออกจากห้องน้ำมาปุ๊บเห็นพี่เอ็มอ่ะนึกถึงแบบรถ10 ล้อ พ่วงกับตู้คอนเทนเนอร์2ตู้อ่ะ กำลังขึ้นดอยอินทนนท์อ่ะ โอ้ โกโกโก มีเชนเกียร์ด้วยนะ
แล้ว
โบคู่โบคู่
แล้วเขาเถียงกันไว้ว่าเฮ้ยไม่กลหรอกกลเบามึง กลดังกว่านู่นนี่เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันเลยแบบเรียลลิตี้จริงๆเลยก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับไปเราจะไปดูกันเลยไปใครกลดังที่สุดในทีม
20 minutes later.
เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันเลยนะครับอันนี้ได้ยินแต่เสียงทะเลนะยังไม่มีเสียงอะไร
เป็นเสียงลม
อันนี้เสียงลมพอเข้าไป แม่งดังมาก สองหน้าเลย เห็นยังแม่งเป็นแบบ ลูกรับลูกส่งกันเว้ย แม่งแบบลูกรับลูกส่งกันอะ
เหมือนฟังเพลงฉ่อย เอิงเงยชาเอิงเอ้ย
ฟัง
มีทุกโทนเสียง ทุกคีย์มีทุกคีย์
ได้ยินใช่ไหม นั่งฟังหรือว่ามันจะตื่นไหม บอกเลยว่าแม่งดังจริงเว้ยเชื่อยัง
แบบ
ดังมากดัง
นั่น นั่นแหละเพราะ ก็รู้ตัวเองว่าเออเพียวเพียวก็นอนกรนเหมือนกัน
เออ
แต่คือเพียวนอนดึกไงนอนสุดท้ายกับเพื่อนอย่างเงี้ย
เออ
แล้วพี่เอ็มชอบบอกว่าไอ้เพียวมึงอะดังกว่าเพื่อนเลย
<laughs>
รู้ได้ไงวะเขาหลับก่อนแล้วเพียวนอ่นสุดท้าย
ใช เออ
เวลาไปออกกองต่างจังหวัดเพียวจะเป็นคนนอนแบบ
อืม
อยู่ดึกกว่าเพื่อนสุดท้ายกว่าเพื่อนเลยแล้วเขารู้ได้ไงว่าเพียวกรนดัง
อืม เอออันนี้พิสูจน์กันไปเลยว่าใครกลดังที่สุดนะเรามีหลักฐาน
เออ
เราไม่ได้เสร็จด้วยนี่ของจริงเดี๋ยวตอนมึงหลับเดี๋ยวกูจะไปแอบถ่ายเดี๋ยวพี่จะไปแอบถ่ายเพีย
ได้เอาเลยก็คือรู้ตัวอยู่แล้วว่ามันกลอยู่แล้วเออ
แต่พี่รู้เพราะว่า พี่เป็นคนที่ว่าถ้าเสียงดังขนาดที่พี่แม่งตื่นพี่เดี๋ยวพี่ก็ตื่นเดี๋ยวพี่ก็ตื่นพี่ก็ตื่นแต่พี่ก็อาจจะมีบ้างถ้าเกิด
อ่า ใช่มันมีเออ
เดี๋ยวถ้ามึงตื่นมันก็หยิบกล้องมาถ่ายพี่ด้วย
ได้ ก็อย่างที่บอกว่าเข้ารายการลดความอ้วนก็เพราะไม่อยากกล
เออ
เออ
โหแล้วแบบมันชอบเถียงกันไงว่ามึงกลดังกว่ากันกลวันนี้เราพิสูจน์ให้ดูแล้วนะว่าใครกลดังที่สุดนะครับผม
เออ
นั่นแหละ
แค่นี้แหละ
โอเคแค่นี้แหละแค่อยากให้รู้ว่า ผมไม่ได้กลดังที่สุดนะ <laughs> โอเคชอบใจคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนแรกจะไม่ถ่ายอยู่แล้วนะ
คือจะเข้าไปนอนแล้วแต่นอนไม่หลับ
จะเข้าไปนอนแต่นอนไม่หลับมันเสียงมันดังมากจริงๆกูต้องทนไม่ไหวกูต้องถ่ายอะ
หยิบกล้องมาถ่าย จะนั่งฟังเพลงอยู่เนี่ยดูลมทะเล
เพื่อให้เขารู้ตัวเองว่าถ้าเขามาดูคลิปนี้เขาจะรู้ว่า
อืม
มึงอะคนดัง
<laughs>
โอเควันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
พี่ชาร์ปเองก็ไม่แพ้กันนะทุกคน ทางโน้นดังกว่าเยอะ